ครับ ก็อยากจะกราบเรียน ให้พี่น้อง คนไทย ได้รับทราบว่าวันนี้ผลการตัดสินใจ การตัดสินของศาลในวันนี้นะครับ ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจของ ทั้งสองฝ่าย และผมกับทางกัมพูชาก็จะหารือกันใน คณะกรรมาธิการร่วมทวิภาคีไทยกัมพูชาหรือ เจ ซี สำหรับรายละเอียดในการแถลงคำตัดสินของศาลในวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ท่านทูตวีรชัย ในฐานะหัวหน้าทีมทนายได้ชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับพี่น้องคนไทยได้ยินได้ฟังพร้อมๆกันนะครับ
คือรัฐบาลไม่มีปัญหาในการปฏิบัติตรงนี้ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมขอกราบเรียน สรุปสาระของคำพิพากษานะครับที่ได้หารือกับที่ปรึกษาของเราแล้วก็ ส่วนราชการของเราดังนี้นะครับ หนึ่งศาลตัดสินว่าศาลมีอำนาจพิจารณาตีความนะครับตามคำร้องของกัมพูชา สองศาลได้พิจารณาว่าบริเวณใกล้เคียงปราสาทนั้นนะคือบริเวณที่ศาลเรียกว่าตัวเขาพระวิหารนะครับโดยศาลได้บรรยายไว้ว่าจะมีเขตจำกัดอย่างไรแต่ไม่ได้มีแผนที่แนบนะครับเบื้องต้นนะครับขอเรียนเลยว่า กัมพูชาไม่ได้รับสิ่งที่มาขอศาลนะครับกัมพูชาไม่ได้รับ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรหรือ สี่จุดห้า หรือ สี่จุดเจ็ด ใดๆก็ตามกัมพูชาไม่ได้นะครับพื้นที่ภูมะเขือกัมพูชาไม่ได้นะครับ ศาลไม่ได้ตัดสินเรื่องเขตแดนนะครับเว้นแต่ในบริเวณที่แคบมากๆศาลเน้นคำว่าพื้นที่เล็กอยู่มากนะครับขณะนี้พื้นที่นี้กำลังคำนวณอยู่นะครับและที่สำคัญนะครับศาลไม่ได้ระบุว่าแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ ส่วนคำตัดสินในปี สองพันห้าร้อยห้า ที่ผูกพันนะครับผมคิดว่านี่สำคัญมากๆนะครับ ก็ในชั้นนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูในรายละเอียดเดี๋ยวจะมาพบท่านประชาชนต่อไปครับขอบคุณครับ
Foreign Minister, just in English, please. Just one comment, please.
ขอแถมอีกหนึ่งประเด็นครับ
Yeah,
อีกหนึ่งประเด็นครับอีกหนึ่งประเด็นศาลศาลแนะนำนะครับศาลแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันนะครับในการที่จะดูแลปราสาทในฐานะที่เป็นมรดกโลกครับศาลแนะนำให้ร่วมมือกันขอบคุณครับ
in English. ครับ